ทำไมผมไม่ผ่านนะครับผมก็ทำตามที่คุณบอกมาทุกอย่างแล้วอะ
ก็เพราะการศึกษาของแกไงมันไม่ผ่านตั้งแต่แกจบม.ปลายแล้ว ยอมรับซะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ขนมที่ฉันซื้อไปเมื่อวานอ่ะมันหมดอายุแล้วค่ะ
นี่คนสวยร้านเฮียไม่เคยขายของหมดอายุนะจะบอกให้
ดูวันหมดอายุนี่ดิปีสองพันยี่สิบเอ็ดหมดมาแล้วสามปีนะ
นี่ไปซื้อร้านอื่นแล้วเอาของมาให้เฮียหรือเปล่าใส่ร้ายเฮียหรือเปล่า
ฉันซื้อร้านนี้ค่ะ
ไหนหลักฐานอ่ะ
เออผมว่าเราลองมาเปิดกล้องวงจรปิดดูกันไหมครับจะได้รู้ว่าคุณผู้หญิงเนี่ยเขาซื้อร้านเฮียจริงหรือเปล่า
โอ้ยไม่ต้องหรอกเสียเวลาอยากได้เงินคืนใช่ไหมอ่ะได้ได้ได้อ่ะเฮียให้เฮียให้อ่ะเอาไปเลยจะได้สบายใจ
เฮียครับ ร้านเฮียรับสมัครพนักงานใช่ไหมครับ
เออ
ผมมาสมัครครับ
จบแค่ม.ปลายเนี่ยนะเฮ้ย คนคิดเงินร้านเฮียต้องจบบัญชีเข้าใจปะ
ฮะเป็นแค่คนคิดเงินร้านเล็กๆแบบเนี้ยต้องจบบัญชีเลยเหรอ
เฮ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอวะ
เอ อไม่เป็นไรครับผมจบแค่ม.ปลายโดนปฏิเสธเรื่องปกติ
น่ารำคาญหลบดิ
งั้นฉันขอดูเรซูเม่นายหน่อยนะ
ได้ครับ
หู แต่ประสบการณ์ทำงานของนายก็เยอะเหมือนกันนะแถมเคยเป็นเซลล์ด้วยเหรอ
ผมทำงานมาหลายแบบอะครับ
พอดีที่บริษัทเพื่อนฉันอะกำลังหาพนักงานใหม่อยู่ไว้ฉันถามเพื่อนให้นะ
ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไร
บอสครับ ผมว่าการศึกษาเขาต่ำกว่าเกณฑ์ของเรานะครับ
จบแค่ม.ปลายแล้วมันทำไม
พนักงานบริษัทเราเนี่ยจบแต่ปริญญาโทกับจบนอกกันทั้งนั้นเลยนะครับถ้าเอาเด็กจบม.ปลายเข้ามาร่วมในทีมของเราเนี่ยผมว่าเป็นภาระเปล่าๆนะครับ
นี่คุณกำลังจะหมายถึงว่าการศึกษายิ่งสูงการทำงานก็ยิ่งเก่งสินะ
แน่นอนครับ
แล้วทำไมยอดขายปีนี้ถึงตกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ พ่อคนเก่ง
งั้นให้เขาทดลองงานก่อนก็ได้ครับ
ได้ แต่อย่าอาคติกับเขามากล่ะ
ครับ อ๋อเทนมาแล้วเหรอ
ผู้จัดการครับทำไมผมถึงต้องทำยอดมากกว่าคนอื่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
แล้วมีปัญหาอะไร
ผมว่าแบบนี้มันไม่ยุติธรรมนะครับ
ไม่ยุติธรรมงั้นเหรอแกเป็นแค่เด็กฝึกงานนะเว้ยแถมยังจบแค่ม.ปลายคนอื่นเขาจบสูงกันทั้งนั้น แบบนี้มันยุติธรรมไหมล่ะ
ถึงผมจะจบสูงไม่เท่าคนอื่นเนี่ยแต่ผมก็ยอมรับเงินเดือนที่ต่ำกว่าคนอื่นนะครับอีกทั้งผมยังมีประสบการณ์การทำงานตั้งห้าปีอะ
เฮ้ย บริษัทของเราเนี่ยเป็นบริษัทใหญ่นะเว้ยประสบการณ์แค่นี้เนี่ยแกยังกล้ามาอ้างอีกเหรอ
แต่ว่าผู้จัดการครับ
นี่เทนของบางอย่างที่แกเคยทำหายในวัยเรียนเนี่ยแกจะมาหามาในวัยทำงานแบบนี้มันไม่ได้นะเว้ย ยอมรับสภาพตัวเองเถอะ
ครับ อืม
คุณเทน
อืม อืม
เป็นไงบ้างคะ ทำงานราบรื่นดีไหม
ก็โอเคครับพอดีผมทำโอทีเยอะไปหน่อยอะเลยไม่มีเวลาไปขอบคุณคุณนิ้งเลยอะ
โอ้ยไม่เป็นไรเลยค่ะ ช่วงนี้นิ้งก็งานยุ่งเหมือนกัน พอดีว่าที่บริษัทของนิ้งช่วง
ฮะ
อ๋อ คือนิ้งหมายถึงว่าช่วงนี้นิ้งก็งานยุ่งเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ก็เพิ่งออกไปคุยงานกับลูกค้ามา
ดีเลยครับ
ถ้าเหนื่อยก็พักบ้างนะคะ อย่าหักโหมเกินไปนะ
ครับ ครับผู้จัดการ
ฮัลโหลไอเทนฟังนะ พรุ่งนี้แกไปหาลูกค้าด้วยยังไงภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ยแกต้องมีลูกค้าเพิ่มอีกสิบราย
ผู้จัดการครับแต่ว่าผมทำโอทีมาตั้งหลายวันแล้วนะครับผมยังไม่ได้พักเลยอ่ะผมขอพักสักวันได้ไหม
นี่แกยังอยากทำงานที่บริษัทนี้อยู่ไหมวะ
เข้าใจแล้วครับ
คุณเทนคะ พรุ่งนี้นิ้งฝากอะไรไปให้ผู้จัดการคุณเทนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ผู้จัดการครับผมมีเรซูเม่มาให้ดูหน่อยครับ
นี่ ตัวแกเองเนี่ยยังเอาตัวเองไม่รอดเลยยังมีหน้ามาแนะนำงานให้คนอื่นเขาอีกเหรอวะแล้วดูจากที่ฉันประเมินคร่าวๆนะ แกก็คงไม่ผ่านงานวะเก็บของไปได้ละอยู่ไปก็เสียเวลาวะ
ทำไมผมไม่ผ่านนะครับผมก็ทำตามที่คุณบอกมาทุกอย่างแล้วอะ
ก็เพราะการศึกษาของแกไง มันไม่ผ่านตั้งแต่แกจบม.ปลายแล้ว
แสดงว่าไม่ว่าผมจะทำเพื่อบริษัทขนาดไหนเนี่ยบริษัทก็จะไม่ให้โอกาสว่ายอมรับในตัวผมเลยใช่ไหมครับ
อืมอ๋อ นู่น ร้านอาหารข้างๆบริษัทเนี่ยเขาหาเด็กเสิร์ฟอยู่นะแกลองไปยื่นใบสมัครดูดิ จบแค่ม.ปลายอีกแล้วฉันจะบอกอะไรให้แกฟังนะเว้ยมันมีเส้นบางๆคั่นระหว่างพวกที่เขาจบสูงเนี่ยกับการศึกษาต่ำแบบแกเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้หรอกเว้ย
เก็บขึ้นมาเดี๋ยวนี้
บอสครับ
คุณลองดูอีกทีสิ เรซูเม่ของคนที่คุณเพิ่งทิ้งไป คุณก็จะไม่อนุมัติเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับบอสคือ
คุณลองเช็คที่มือถือของคุณดูนะ จะมีอีเมลจากฝ่ายบุคคลส่งมาถึงคุณ
ไม่นะบอสฟังผมอธิบายก่อนนะบอส
ใส่หัวออกไปได้แล้ว คุณเทนคะ นิ้งเองก็จบม.ปลายมาเหมือนกัน แต่นิ้งเชื่อนะ ถ้าคนเรามีความตั้งใจและขยัน ผลลัพธ์จะออกมาดีแน่นอนค่ะ แล้วก็ ยินดีต้อนรับสู่บริษัทของเรานะคะ
อย่าบอกนะครับว่าผมได้ทำงานประจำที่นี่แล้วอ่ะ
ดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ